สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านโนนหังเนาะ มาส่งลูกสาว คือแต่งโตสิไปไสวะ มาเข้าโรงเรียน โรงเรียนก็บ่ได้เข้า พนักงานคือมีแต่ผู้น้อยๆ แท้วะ โอ้ย โหนยังเก๊กท่าอีกเลยล่อน <laughs> ยังมาเก๊กท่าอีก ให้เห็นถ่ายโทรศัพท์ โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดขี้ไพใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ฮะ <laughs> ใส่แรงงานเด็ก ล่อน ล่อนเก๊กท่า เนี่ย
มาพื้นนั่นทรายหูสูง
ส่งจากเฮีย หนักอยู่บ่ หนักอยู่บ่
หนักแล้วอะ
ฮะ
เปิดอยู่นี่
เปิดแต่เฮิงไว้ เปิดอยู่นี่ว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
ปิดบ่เป็นอีก
ฮะ
บ่เป็นหยังเพลงนั้นเนาะ
สบายดีป้าลุง
หนักอยู่บ่เริ่ม หมอเก๊กท่า หนัก เออ หนักนะเว้าได้ หน้าตาดีเลยพี่น้องเอ้ย
มันเล็กเดี๋ยวสังเกตเบิ่งปาก
เออ เสียอย่างเดียว หมอเว้าบ่ได้เนาะ
ปากเขาหายเลย
แต่อีตนหมออยู่ เว้าบ่ได้ ปากบ่ได้ แต่หน้าตานี่โอ้ย
เมื่อวานนี่หมอเริ่มชวนหิน
ชื่อหยังเกาะ ชื่อหยังเกาะ ชื่อมันหยังเกาะ
นั่นแคน
ชื่อแคนใช่บ่ แม่นใช่บ่
แคน
ชื่อแคนเขาเอิ้นเวียด เพราะว่าเว้าบ่ฮู้เรื่องเขาเลยเอิ้นเวียด <laughs> สี่หรือสาม หนึ่ง สอง สาม สามเสาแล้วเคย เพิ่นสิเฮ็ดใหม่ สิม้างถิ่ม สิรื้อถิ่ม สิเฮ็ดใหม่ เฮ็ดต่อกับ สิต่อกับหลังใหญ่เลย หลังตัวน้อยนี่สิต่อให้เป็นหลังเดียว หลังคาเดียวเลย บัดนี้เพิ่นสิรื้อ ตัวนี้สิรื้อถิ่ม ตัวต่ำ ตัวต่อออกมานี่ นี่เด้ มันสิรื้อหลังคาเลย ตัวนี้สิรื้อออก ตัวต่อออกมานี่สิรื้อออก รื้อเลย สิมุงใหม่ ให้มันสูง ให้มันเพดเพดเพด มันเป็นหลังเดียวกันเลย ขี้ไพกับตัวนี้ เป็นหลังเดียวกันเลย เร็วๆ เร็วๆ คนงานคือซ่าแท้นี่ โอ้ย <laughs> เออ ใส่ดี ใส่ดีโด ยกมันว่ะ หันขาเลย
โอ้ย บ่ขึ้น
นั่น เอ้า
หยุด เริ่มหยุด หยุด
แม่ใหญ่เพิ่นก็สิก่อเฮือนเลย ต่อเฮือนออกมาอีกแล้ว แม่ใหญ่ก็ดิ ยังคิดบ่ออกเลย แม่ใหญ่สิเฮ็ดแนวใด เขาสิยกเองละบ่าว มึงแน่ มึงแน่ แม่ บักเลิงอะ เพิ่นสิก่อเฮือน กำลัง
ต่อออกมา
นี่แหละเราสิก่อมัน
แผ่นดินเนาะทางนี้
จักสิเฮ็ดแนวใด ยังงงอยู่ บ่ ก็เห็นแต่ก่อมันซื่อๆ หั่นแหละ
บ่มีแม่เอ้ย
บ่
มัน
อ้าว หมอหนัก เอา เอา ระวังเด้อนะเด้อ เหล็กเสานะ เสานี่ยังสิได้ต่ออยู่เลยนี่ มันสั่นโพด เสาที่สาม ก็นั่นแหละ เพิ่นได้กินของแม่ใหญ่นี่ ห้วยยากอยู่ได๋ เพิ่นสิขาไก่ต้ม <laughs> นานๆ ทีได้กินไก่แม่ใหญ่ โอ้ย รอบนี้คือบ่เห็นอันนั้นเนาะ คือเบาเท่าหยก มันเบาหน้าได้ มันบ่ได้หนักหนา อีหยัง ฮะ เสาหนึ่งก็ต้องได้ต่อพี่น้อง ต่อให้มันสั่นโพด สิให้ละบ่าวเฮ็ดให้ น้องแม่ เป็นละบ่าวฮะ เพิ่นสิเฮ็ดให้ เราเป็นช่างเด้ เพิ่นจ้างน้องชายเพิ่นเฮ็ดให้ ห้องน้ำเพิ่นก็ทาสีไปแล้ว ช่างสองคนนี่แหละ ช่างบ่ผ่าน <laughs> บ่หนักปานใดดอกเนาะ มันต่ำเนาะ เพิ่นเฮ็ดขี้ไผออกมามันสิกว้างคักอยู่เนาะ บาดนี้มันก็สิกว้างกว่าเก่านี่
อ่ะ เดี๋ยวเด้อ สิดึงได้คืน
คักแล้วแต่เพิ่นมักดอก เฮือนเพิ่นอยู่ <laughs> บ่แม่นเฮาอยู่แล้ว
มักออกนอกอะไรก็ออกนอกเนาะ
มักอยู่ในแล้วก็เจาะใหม่
ขึ้น
ตามใจผู้อยู่ได้ เฮายังว่าเฮาอยู่พุ้นเลย มาก็เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นแหละ มีเวียกมีงาน
เอาดินลูบ ลูบดิน
ถ้าเราให้เพิ่นเจาะหนทางอยู่นี่ มันจั่งบ่ได้ออกนอกเด้ คักไปอีกแบบนึงเลย เวลาฝนตกฝนหยังเฮาก็จะบ่ได้แข่งฝน บ่ได้ออกหน้าเฮือนเลย บัดนี้นะเหลือเสาหนึ่งบ่ ตั้งเท่าใด สามเสานี่แหละวะ
เอามา มันแตก แตกแล้วก็ติดเสา หมุนทางนี้ บ่ดินนะ ลูบ ลูบกิน ลูบ ลูบเข้าสุดเลย
เสร็จเรียบร้อย เฮ็ดเสมอกับเฮือนใหญ่นี่ แล้วหลังนี่นะยกขึ้น บาดนี้ยกขึ้นพู้นจนฮอดพู้น ป่องเยี่ยมพู้น ความสูงนั่น ทีแรกนะอีพ่อนะพี่ เมื่อกี้ว่าเอาส่ำกันนี่ พู้นสร้างพู้น ที่แหวกพู้น บาดนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ก่ออีกขึ้นไปอีกในหั่นนะ สองก้อน ก่อขึ้นไปอีก อันนี้ก็ยกขึ้นบาดนี้ คิดออกอยู่บ่พี่น้อง เฮาเว้าไปนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งพู้นแหละ ถ้าเบิ่งมันแล้วพู้น ฮะ อะไรก็ บ่ได้มาฮอนได้ชนะเอ้ย สิเฮ็ดกับหลังนะให้เสมอกันเลย มันเฮ็ดหลังเดียวบาดนี้นะ หลังนี่นะรื้อออก ม้างออกเลยเฮ็ด เอาขึ้นยกขึ้นอีก เป็นหลังคาเดียวกันบาดนี้นะ ขี้ไผกันนี่นะ ต่อมาเลย อันอีหยังก่อนเนี่ยจับระดับ หรืออีหยัง เอาอย่าขี้แงกๆอยู่กระทาดู ตามสั่งไงวะจัก
ได้คำเดียวว่าบ่รู้
มืดเนาะ
เจ้า
ตามสั่งไงวะจัก สมัยช่างใหญ่ช่างจำเป็นอันนี้ มันต้องแทกต้องวัดระดับ หนึ่งมาแต่พูดแล้วเนี่ยเห็ดแต่ผมมา
ทำราคานะก่อน
ค่าสร้างเพิ่นเอา 10,000
เอาว่านะ
กันเอง กันเอง ช่วยเราของมาใหญ่นี่บ่จักหรอก
เขาก็สิเฮ็ดน้ำซอยน้ำมาได้ก็อยู่ก็สิซอยน้ำคือกันนั่นแหละ
บ่เราจะเอาคนมาช่วยอีพอเราบ่ไหวอีแม่ก็บอกเลย เฮ็ดก็พอปะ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 ซอยหน่อยให้เราไปเฮ็ดอดีเราเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดีในกระโต ถ้ากะเก้าก็ห่วย ไปหาเฮือนรับจ้างบ่ได้พอเฮานี่ ธรรมดานี่เฮือนหลังนี้ก็สิมือเราเฮ็ดเบิดเลยนี่ มีแต่เราเฮ็ดเลยแหละเฮือนหลังนี้ เฮ็ดเอง ตลาดอะไรเพิ่นก็ก่อเองเพิ่น แต่ในนี้เพิ่นบ่ไหวแหละ บ่ค่อยแข็งแรง
เพิ่นเท ตั้งเสาเทปูนไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นพุ่นละหรือว่ามื้อต่อไปพุ่นละเป็นจังซี่ เฮ็ด สร้างกับใครอยู่เป็นน้องชายแม่เฒ่า น้องชายแม่เฒ่าเฮานี่แหละ เป็นละบ่าวสาวไลเนาะ แต่ว่าค่าสร้างนะ 10,000 ว่าซั่นเขาเจ้าสิเอา 10,000 แล้วเบิดนี่แหละบ่ฮู้ว่าเฮ็ดตอนใดแน่ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มันแล้วก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอยู่ดอกว่ามันแล้วพุ่นแหละเนาะ กะขอบคุณขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละ บัดเฮามาสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆดอกเนาะ ไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย